สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษก ใครหารีโวปีใหม่ๆ เสริมแหนบมาพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลย รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo 2.4J Smart Cab Z Edition คันนี้เป็นรถปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาชมสภาพรอบๆนะว่าเจ้าคันนี้สภาพสวยแค่ไหนและมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
มาครับเรามาเริ่มดูกันเลยครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,400 ซีซีให้กำลังสูงถึง 150 แรงม้านะครับผม สภาพห้องเครื่องดูนะครับผมแห้งๆนะ ไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันใดๆนะครับผมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับผม ฝากระโปรงคันนี้เคยถูกแกะคันไขนะครับ แต่เรามาดูกันนะครับว่าโครงสร้างเดิมหรือไม่ดูจากรูนะสังเกตนะครับผม รูต้องกลมไม่มีการบิดเบี้ยวแบบนี้คือเดิมนะครับผม เม็ดอาร์คบริเวณด้านหน้านะครับผมต้องคมชัดๆอย่างนี้เรียกว่าเดิมนะครับ สติกเกอร์กันกระแทกที่อยู่ครบๆเรียกว่าเดิมนะครับผมนี่นะครับ ถัดมาเรามาดูด้านข้างนะครับผม เปิดเลยถ้าโดนชนหรือเกิดอุบัติเหตุมาตรงนี้ต้องไม่รอดนะ โอเคน็อตไม่เคยไขนะ ปั๊มคมๆนะโลโก้โตโยต้าคมๆนะ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ซื้อโตโยต้านะครับ label นี่นะครับมอกนะ แล้วก็แผ่นเพจนะครับผม อ๋อ ปี 19.20 นี่นะครับ รถผลิตนะครับผม ธันวาคมนะ ปี 2019 นะ ก็เลยนำมาขายในปี 2020 นะครับผม ถูกต้องนะครับ ด้านหน้านะครับ ดูคานหน้านะครับ รูเหลี่ยมๆน็อตโครงสร้างนะครับ ไม่เคยถูกแกะนะ mark L คมๆนะครับผม นี่นะ ลูกศรคมๆ mark R คมๆน็อตไม่เคยถูกแกะนะ ดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ โอเค ด้านข้างนี้ก็ไม่เคยถูกแกะเนาะ ปั๊มโตโยต้าคมๆนะ mark คมๆ โครงสร้างด้านหน้าเดิมแน่นอนนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับมาดูกันต่อ กระจังหน้า ผมชอบกระจังหน้าโฉมนี้มากนะ มันดูดุดันมากๆนะครับผม ดูนะ เป็นสีดำเป็น no black นะครับผม นี่นะครับผม ดักอากาศด้านล่างนะ ก็เป็นรังผึ้งนะ สวยงามดีนะครับ ถัดมานะครับ ไฟหน้าจะเป็นโคมแบบ multi reflector ด้านล่างมีไฟตัดหมอกพร้อมแล้วนะครับผม มีการเดินแบบพวกโครเมียมนะ ตัดกับดำเป็น no black นะ ดูสวยงามนะครับ มาต่อกันที่ล้อนะครับผม ล้อคันนี้จะเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะครับ ซีรีส์ยางจะเป็น 20570 R15C นะ ข้อเสียเดียวของล้อกระทะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ ความสวยงาม แต่ว่าฝานี้นะสามารถเปลี่ยนเป็นลายอะไรก็ได้นะครับ แต่ข้อดีของล้อกระทะมีแน่นอนนะครับ ได้เรื่องของความแข็งแรงคงทนนะครับผม แล้วก็ยางคันนี้นะเป็นยางปลายปี 2019 ผมก็เลยคิดว่ายางอันนี้น่าจะเป็นยางติดรถจากโรงงานมาเลยนะครับผม ถัดมาเลยนะครับผม กระจกมองข้างคันนี้ด้านบนจะเป็นโครเมียมด้านล่างเป็นสีดำนะ มีไฟเลี้ยวมาด้วยบานใหญ่นะครับผมเทียบเลยนะ โอเค ถัดมาคันนี้นะครับผมเป็น smart cab นะ cab ก็จะสามารถเปิดได้กว้างเลย โอ้ เห็นไหม เบาะ cab พลาสติกยังไม่แกะเลย สภาพพรมด้านหลังเบาะ cab ก็สวยนะครับผมมาดูสภาพแผงข้างด้านหน้ากัน อยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์ดีนะครับผม กระจกฝั่งนี้เป็นออโต้ด้วยนะ แล้วก็กระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ ถัดมามาดูสภาพพวงมาลัยนะ สมบูรณ์ดีนะ ไมล์อยู่ที่ 65,670 กิโลเมตรเท่านั้นเองอะดูสภาพเบาะ เบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดใดๆนะ อยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับผม มีตำหนิเดียวก็คือบริเวณขึ้นลงรถตรงนี้เนาะ เป็นทุกคันเลยนะครับผม ถัดมานะครับ มาดูนี่สภาพ ด้านหลัง นี่นะครับ มีบูฟเฟอร์ให้มาด้วยนะครับ สภาพสวยงามสมบูรณ์เลยนะครับผม ถัดมาดูโครงสร้างนะครับ โอเคดูเลย นี่นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะ โครงสร้างเดิมๆนะอย่าลืมดูน็อตนะครับนี่นะครับ น็อตไม่เคยถูกแกะนะ โอเค ไปดูต่อด้านท้ายรถนะครับผม สไตล์โตโยต้าเลยนะครับผมทางด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายก็ต้องใหญ่เป็นเอกลักษณ์นะ แล้วก็ด้านใต้มีล้ออะไหล่อยู่ครบนะ แล้วคันนี้มีการเสริมแหนบมาแล้วนะครับผม สามารถเอาไปทำมาหากินเพิ่มได้เลย มาดูสภาพ liner นะ จะได้รู้ว่ารถเป็นยังไง โอเค liner ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะดูเลยนะครับ เนี่ย สวยงามทุกจุดนะ แล้วดูโครงสร้าง เดิมๆเม็ดอาร์คคมๆ mark L ชัดๆเห็นไหมสวยงามทุกจุดเห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมๆนะคันนี้นะครับผมไม่มีสนิมขึ้นอะไรเลยนะ สมบูรณ์ดีถัดมานะครับผมนี่กระจกด้านหลังของเขามีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับนี่นะครับ โอเค สภาพแผงข้างด้านหน้า สภาพสวยสมบูรณ์ดีนะครับผมโอเคถัดมา สภาพ cab เป็นไงมั่งสวยดีมีวูฟเฟอร์เหมือนกันนะครับผมเข้าไปดูคอนโซล คอนโซลสวยๆใสๆสมบูรณ์สุดๆนะครับผมโอเค ถัดมาดูที่โครงสร้างเลย โอเค ไล่มาตั้งแต่ข้างหลัง เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ นะ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังเลยนะครับผม โครงสร้างเดิมๆดูน็อตแผงข้างด้านหน้า ไม่เคยถูกแกะนะครับผม มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันเบื้องต้นภายในตัวรถนะครับผม ตามผมเลยครับ สภาพภายในตัวรถนะบอกอย่างนี้นะครับ ด้วยไมล์60,000เนี่ยดูสภาพนะให้มันสอดคล้องกันนะครับผมสวยใสจริงๆดูทุกจุดเห็นไหม เนี่ย สวยงามมากๆใหม่มากๆนะดูช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของจะมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนาะซึ่งด้านบนอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนพวก Fortuner นะ แต่อันนี้แค่ไม่เป็น cool box เท่านั้นเองนะครับผมถัดมาวิทยุตรงกลางนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ดีมากๆ ผมชอบมากๆ มันไวและสำคัญที่สุดนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้มีปุ่มรับสายวางสายนะ CD ก็ยังใส่ได้และไม่เท่านั้นนะครับผมมี aux แล้วก็ USB ให้มาด้วยเช่นกันแอร์ปรับระดับได้นะครับผมปรับทิศทางแอร์ได้นะครับ มีไล่ฝ้ามานะครับผมแล้วก็นี่นะครับ ปรับน้ำยาแอร์ได้เช่นกัน ไล่ฝ้าบอกอย่างนี้นะ มีทั้งฝ้าหน้าและฝ้าหลังนะครับผม นี่นะครับ ปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถนะ ปิดไปเลยไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามานะครับ power outlet มีมาให้มีช่องวางของขนาดใหญ่ แล้วก็เกียร์เนี่ย เกียร์กระปุกดูตรงนี้นะครับผม มี 6 เกียร์นะ เห็นไหม ถ้าอยากเข้าเกียร์ถอยหลัง มันจะเป็นแบบติดอยู่ใช่ไหมต้องดัน นะ มันก็เป็นระบบ safety ของเขานะครับผม เบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับผมดูสภาพเพดานนะครับ เพดานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะ อันนี้บอกเลยนะครับผม ในสภาพที่แท้จริงของรถคันนี้นะ ผมบอกแล้วไมล์60,000แท้ๆเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปบอกโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผม ตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับรถสภาพสวยๆคันนี้นะ แล้วก็ Toyota เนาะประกันศูนย์5ปีใช่ไหมครับ คันนี้ก็ประกันยังเหลืออยู่นะครับผม และซื้อรถกับเราสบายใจได้เพราะวิสารออโต้คาร์นะครับผมรับประกันหลังการขายให้สูงสุดถึง 2 ปี หรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0%นาน 1 ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม 2.49%ตลอดอายุสัญญา ก่อนจากกันช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.